ดูรอยอะไรครับโกยนะ หมูป่านะนี่เนาะ รอยหมูฝูงครับ รอยหมูฝูง โอ้ นี่ครับ ไวๆ นี่เองนี่ ไม่กี่นาทีนี่มั้งนี่ รอยกลิ้งเอาไม้ขึ้นไป คงจะได้ยินเสียงเราครับนี่ แล้วก็ออกไปเลย โอ้ รอยมาเป็นฝูงครับนี่ หมูฝูง หมูฝูง โอ้โห รอยหมูทั้งนั้นเลยครับ นี่ ผมว่าเขาน่าจะมานอนอยู่นี่เลยนี่ นะ ที่นอนเขาเลยนะครับนี่ เรียบเลย โอ้ รอยเยอะมาก ผมว่าไม่ต่ำกว่า 200 ตัวนะ ฝูงนี้ หากินอยู่บริเวณนี้ครับ สังเกตดูอะ ใต้ต้นไม้ทุกต้นเลย เขาจะโกย เนี่ย เขาจะโกยทุกต้นเลย โอ้ เยอะมากครับ เยอะมากเลย